เรียกได้เลยนะครับเป็นพระนางคู่ขวัญยุค เก้าสิบ นะครับสำหรับหนุ่ม ศรรามและก็แคทรียา อิงลิชนะครับที่เคยร่วมงานกันในเรื่องน้ำใสใจจริงครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับล่าสุดครับทั้งคู่กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งในรอบ ยี่สิบหก ปีนะฮะกับเรื่องเพลิงภริยาครับซึ่งแคทรียาก็ได้โพสต์ภาพย้อนวันวานลงใน ไอ จี ส่วนตัวนะครับซึ่งเจ้าตัวเปิดใจนะครับว่ารู้สึกดีใจมากครับหลังจากที่ไม่ได้ร่วมงานกับศรรามเนี่ยมานานส่วนเรื่องที่มีคนชมนะครับว่าเจ้าตัวดูไม่เปลี่ยนไปเลยแม้รูปนั้นจะผ่านมากว่า ยี่สิบหก ปีแล้วอาจเป็นเพราะว่าตัวเองดูแลตัวเองเป็นพิเศษครับ
อืมคือแบบว่าเออไม่น่าเชื่อเลยเนาะยี่สิบหกปีผ่านไปได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งคือแบบโอ้ขาดช่วงแบบห่างหายกันไปเลยไม่ได้คุยกันเลยแล้วก็ก็แบบพอได้กลับมาเล่นมันก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งเนาะเพราะว่าเรื่องนู้นน้ำใสใจจริงเนี่ยคือตอนที่เล่นด้วยกันมันจะแบบใสๆแบ๊วๆเป็นแบบนักศึกษากันอะไรอย่างงี้เนาะ
บ้างค่ะมีคนบอกว่าอุ้ยพี่แคทไม่เปลี่ยนเลยยังหน้าเด็กอยู่เลย
<laughs> ดีใจค่ะ <laughs>
ดูแลตัวเองยังไงคะพี่
ต้องดูแลคือแบบว่ามันเป็นหน้าที่ของเราด้วยเนาะคือเราก็ต้องใช้หน้าตาของเราเราต้องใช้ร่างกายของเราในการทำงานเพราะฉะนั้นนี่คือเราไม่ดูแลมันก็ไม่มีใครดูแลให้เราหรอกเราก็ต้องดูแลให้ให้มากๆเรื่องอาหารการกินเรื่องการบำรุงผิวอะไรต่ออะไรเราต้องดูแลให้ดีส่วนเรื่องของเพลงก็รอไว้ก่อนนะคะ
แต่ว่ามีแผนจะท
<laughs> อยากมีมากเลยแต่ว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีเวลาก็เดี๋ยวรอก่อนอาจจะมีแบบช่วงว่างนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอืม
ำอยากคิดแนวไว้หรือยังคะ
ยังเลยค่ะ
แต่ว่าอาจจะมี
อาจจะมีค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ